สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Cat Gaming Thailand โอเย่นะครับ วันนี้ครับ เราจะมาเล่นเกม Minecraft กับเซิร์ฟ Minecraft บนเตียงของคนอังกฤษนะครับ จะมีอะไรเราไปดูกันเลย สิ่งแรกที่เราต้องเข้ามานะมีการสมัครครับ แค่เพียงพิมพ์คำว่า ผมก็เป็นบัตรนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณ 4-5 วันแล้วล่ะ ก็ขอประทานโทษทุกคนด้วยละกันนะครับ ครับนี่เราก็สมัครไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันก็จะสมัครภาษา เราต้องใส่ให้ใส่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ใส่รหัสอย่างเดียวนะต้อง ใส่เหมือนเดิมด้วยละกันล่ะครับ ดูไว้นะครับ แบบนี้เซิร์ฟนี้นะครับผมอยากให้คนไทยมาเล่นเยอะๆกันเลย จะได้มีอะไรเล่นกันสนุกสนานมากมายอลังการเลย คนไทยมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวไม่เหมือนใครเลย เพราะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของคนอังกฤษ ถ้าคนอังกฤษได้ เห็นเซิร์ฟนี้แล้วก็ต้อง อึ้งแน่นอน เย้ ไปเลยไปดูกันเลย ครับ นะครับเริ่มแรกที่เราต้องมีนะครับคือการเข้าเกมเลยครับ ครับเข้าเกมปุ๊บครับ ครับโอ้โห แล้วมันจะมี เซิร์ฟอันนี้ผม ตอนนั้นนะมันเอาไปไว้สร้าง แข่งกันอ่ะอันนี้เซิร์ฟบนเตียงนะครับ ที่ผมเล่นที่สุดคือเซิร์ฟนี้ครับ มันเข้าได้นะครับแต่คนอื่นก็เข้าได้ ครับเข้าเลยนะครับ ผมจะเล่นให้ดูแค่ตาเดียวนะครับแล้วก็จบเลย เพราะว่าถ้าผมเล่นให้ดูก็จะ เดี๋ยวมันอันนั้นเกินไปนะ นานยาวเกินยาวเกิน เซิร์ฟของคนไทยก็มีนะครับอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไม่เล่นกันหรอก นะครับนี่มันก็จะมี ผักสวนครัวอะไรก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ครับเราก็มาปลูกเลย เฮ้ยไม่ใช่ดีมาตัดเลยนะครับ เอาอาหารนะครับอาหารนี้ก็จะ สำหรับผู้ที่ ชอบอาหารเลยล่ะ ครับ แล้วก็ขุดเอาเลยนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นใหม่ให้เรานะครับ นี่ไงอาหาร ชุดก่อนเราก็มีให้นะครับผมสู้กับที่ ไม่ได้อะไรกันครับ เขาก็จะคุยกันนะครับเป็นภาษาคนไทยด้วย ถ้า มาเล่นกันเยอะนะครับคนไทย เย้ ก็จะมีทีวี55เข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็ไม่รู้สินะก็ จะบอกว่าอะไรไม่รู้เลย เชี่ยมากที่ขุดเหล็กนะครับ มันจะมีหลายๆเซิร์ฟให้ไปหาขุดเหล็กกันนะครับ ส่วนมากเขาจะ ให้ไปหาขุดเหล็กอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ครับที่ขุดเหล็กของผมนะครับ แล้วก็ขุดเลย ผมไม่ได้ลงคลิปให้นานก็ขอประทานโทษด้วยกันนะครับ ไม่ค่อยว่างที่จะลงคลิปสักกันหน่อยเลย แต่จะไม่ได้ลงนานก็ขอประทานโทษด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยให้คุณด้วยลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ